ช่วง Daily Expert
กลับมาสู่ช่วงที่ สาม ของเรานะคะกับช่วงนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะในช่วง Daily Expert ค่ะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านนะคะหมุนเวียนสลับเปลี่ยนกันมาพูดคุยถึงสาระและก็ความรู้ในด้านต่างๆค่ะ และทุกๆวันพฤหัสนะคะ เราก็เป็นคิวของรามา หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งเราจะไปเจาะลึกแล้วก็จะไปทำความรู้จักนะคะกับนักศึกษาตัวแทนจากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการประกวดดาวหรือว่าเดือนมหาวิทยาลัยนะคะ แต่วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะเป็นเดือนมหาวิทยาลัยค่ะ หลายๆคนอาจจะยังงงค่ะว่าเอ๊ะการประกวดเดือนมหาวิทยาลัยเขาประกวดไปเพื่ออะไร และก็ก่อนการที่จะประกวดเนี่ย เขาจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไร หลังจากประกวดเสร็จแล้วได้ตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว เขาจะต้องมีกิจกรรมหรือว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ เป็นตัวแทนนักศึกษานั่นเองนะคะ ซึ่งเธออ่าเขาเนี่ยได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ จากการประกวดเดือนมหาวิทยาลัยค่ะ ขอต้อนรับนะคะ น้องพีรวิทย์พลอยนำพล หรือว่าน้องพีนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาปฏิบัติการแพทย์ สาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์นะคะ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะน้องพ
สวัสดีคีรับ
นะคะ อยากให้น้องพีช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ก็ สวัสดีครับชื่อพีพีรวิทย์พลอยนำพลนะครับเป็นนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีสาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ชั้นปีที่หนึ่งครับ
ค่ะ อืม สาขาปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉิน อยากให้ขยายความนิดนึงว่า คือในสาขาในคณะนี้เนี่ยเขาเรียนเพื่อไปทำอะไรคะ
เอ่อ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีสาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์เอ่อเป็นการกู้ชีพขั้นสูงครับก็จะไม่ใช่หมอครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ยังไม่ใช่หมออา
ใช่คืออาชีพของเราจะเป็นการไปช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุเลยครับ
ก็คือที่เป็นรถ เอ่อ รถพยาบาล Ambulance เนี่ยก็คือจะต้อง
Ambulance ใช่ครับ
ไปกับทางรถนั้นที่เห็นใส่เป็นชุดเหมือนคล้ายๆชุดฟ้าๆอานั่นคือ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ก็คือจะเป็นในสาขาปฏิบัติการ ฉุกเฉินการแพทย์
การแพทย์ครับ
อ๋อ ก็คือก่อนที่จะถึงมือหมอ เราต้องไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเขาต้อง เขาต้องรอเราแล้วก็คือมา เอ่อ ประเมินผลข้างต้น เบื้องต้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงน้องพีถึงสนใจที่จะเลือกเรียนคณะนี้คะ
ครับก็โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอะไรส่วนแล้วก็สนใจไม่กลัวครับ
เหรอไม่กลัวเลือด ไม่กลัวเลยเหรอคะอ๋อเหรอ รู้ใจตัวเองว่าเราชอบ
ใช่ครับ
ชื่นชอบการช่วยเหลือผู้อื่นตั้งแต่ตอนไหนคะ
ก็ประมาณเริ่มขึ้นมปลายที่เริ่มศึกษาว่า
อา
คณะไหน
ค่ะ
มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
เหรอคะ ก็เลยมาศึกษาแล้วก็เลยมุ่งมาที่จะมาคณะที่มหาวิทยาลัยมหิดลนี้
ใช่ ครับ ครับพอเห็นว่าทางรามาธิบดีเปิดก็มีความสนใจแล้วก็ศึกษา แล้วก็สรู้สึกสนใจอยากเข้าศึกษามากครับ
อืม ต่อปีรับเยอะไหมคะ
เอ่อประมาณสามสิบคนครับ
สามสิบ คนเท่านั้น ตายแล้วคุณผู้ชม ดิฉันคุยกับน้องเด็กๆหัวกะทิกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ เอาละค่ะ อันนี้เนี่ยถือว่าเราได้เข้ามาเป็นเฟรชชี่และอยู่ที่มหาวิทยาลัยรั้วมหาวิทยาลัยมหิดลแล้วนะคะ
ครับ
ล่าสุดคือน้องพีเนี่ยได้รับตำแหน่งเป็น
ครับเดือนมหาวิทยาลัย
เดือนมหาวิทยาลัยถามก่อนเลยค่ะว่าเดือนของมหาวิทยาลัยหลายๆคนอาจจะยังงงๆเดือนมหาวิทยาลัยคืออะไรคะ
เอ่อ ก็คือดาวเดือนมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนตำแหน่งที่ทางมหาวิทยาลัยได้มองเห็นศักยภาพ
ค่ะ
หรือว่าความสามารถต่าง ๆ อะครับ แล้วก็
อืม
เพื่อที่จะเป็นตัวแทนของนักศึกษาในการทำกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะวิธีการคัดเลือกเบื้องต้นที่จะประกวดเนี่ยเขามีการคัดเลือกยังไงคะ
ก็อย่างที่ผมได้รับคัดเลือกมาก็จะเป็นการโหวตจากทางเพื่อน ๆ ในคณะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือจะต้องมีความสามารถรอบด้านไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีอย่างเดียวไหม
ครับ ไม่ครับต้องต้อง
อ๋อเหรอ
ต้องมีความสามารถด้วยครับ
รอบด้านด้วยเช่นกันนะคะแล้วนอกจากอ่ามีการคัดเลือกเรียบร้อยแล้วคุณสมบัติที่เข้ามาแต่ละคนจะต้องต้องทำอะไรได้บ้างคะหรือว่าไม่จำกัดคะ
ใช่ครับ เอ่อ ก็ไม่จำกัดครับ ก็คือจะต้องเป็นนักศึกษาปี
อืม
หนึ่ง ครับผม
ค่ะ
แล้วก็มีบุคลา บู มีบุคลิกภาพที่ดีครับ แล้วก็มีความสามารถครับ
อืม ค่ะโดยส่วนตัวเคยประกวดมาก่อนไหมคะ
อา ไม่เคยครับ
อันนี้แสดงว่าในรั้วมหาวิทยาลัยมหิดลนี่ถือว่าเป็นเวทีแรก
ครับ เวทีแรกครับ
ที่เริ่มเข้าประกวดนั่นเองนะคะและต้องถามทางน้องพีค่ะว่าแล้วมองตัวเองว่าอ่ะจากเพื่อนโหวตแล้วความสามารถที่นำมาโชว์ในการประกวดเดือนมหาวิทยาลัยน้องพีใช้ความสามารถอะไรคะ
ครับ ครับอ่าผมเล่นเปียโนครับ
เล่นเปียโน
ใช่ แล้วก็มีร้องเพลงด้วยครับ
อ๋อเหรอแสดงว่าเป็นคนชื่นชอบการร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนด้วย
ครับชอบดนตรีครับ
เหรอคะเล่นเปียโนหัดตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่คะ
อ่า คุณแม่ให้หัดตั้งแต่ประถมนะครับ
อืมก็เลยใช้อันนี้เป็นความสามารถในการประกวดนั่นเองนะคะจุดเริ่มต้นของการเข้าประกวดครั้งนี้คืออะไรคะ
ใช่ ใช่ครับ เอ่อ จุดเริ่มต้นของการเข้าประกวดเหรอครับ ก็เป็นตัวแทนของทางคณะเนี่ยครับเป็นไปประกวด
อืม ตอนแรกเขินๆอายไหมหรือยังไงไหม
ก็มีบ้างครับผมใช่
อ๋อเพราะไม่เคยประกวดเลย
ไม่เคยครับ
นะคะหลังจากที่ได้รับผลโหวตจากเพื่อนๆว่าโอเคเป็นฉันแล้วแน่ละนะคะน้องพีเข้าประกวดเดือนมหาวิทยาลัยครั้งแรกเป็นเวทีแรกในชีวิตรู้สึกยังไงตอนนั้น
ก็รู้สึกตกใจนะครับที่เราแบบได้ ได้ถูกโหวตให้ให้เป็นเดือนสาขาเพื่อที่จะไปประกวด
อืม
แล้วก็ ก็มีกังวลเล็กน้อยครับว่ากลัวจะทำออกมาได้ไม่ค่อยดี
ค่ะ
แล้ว แต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
ในฐานะที่เป็นเวทีแรกของชีวิตด้วย
ใช่ครับ
ก่อนเข้าประกวดน้องพีต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ต้องมีออกกำลังกายบ้างครับเพื่อที่จะได้พัฒนาบุคลิกภาพ
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วก็มีซ้อมการแสดงที่จะโชว์ใน
ค่ะ ค่ะ
ก การประกวดเนี่ยนะครับ
ระยะเวลาในการเตรียมตัวนานไหมคะ
เอ่อ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ
สองถึงสาม เดือนเหรอคะถึงจะเข้ามาประกวดแล้วก็ได้รับผลโหวตเป็นเอกฉันท์ก็คือเป็นเดือนประจำมหาวิทยาลัยด้วยก็คือจากคณะก่อนแล้วก็ส่งแต่ละคณะส่งตัวแทนไปประกวดถูกไหมคะพอปุ๊บแล้วก็ทั้งอาจจะมีทั้งคณะกรรมการรวมถึงเพื่อนร่วมคณะแล้วก็เพื่อนต่างคณะก็มีผลโหวตกันซึ่งกันและกัน
อ๋อครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เราได้เป็นที่หนึ่งของมหาหมายถึงว่าเอ่อที่หนึ่งด้านเดือนมหาวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
นะคะระหว่างการเข้าประกวดในระหว่างนั้นจะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็จะมีเป็นเข้าค่ายครับ
ค่ะ
ครับ ทางมหาวิทยาลัยก็จะมีให้เป็นเข้าค่ายดาวเดือน เพื่อที่จะได้รู้จักกับดาวเดือนคณะอื่น
อืม
ๆครับ
คือไม่ใช่แค่ว่าเรา เอ่อ ฝึกซ้อมตัวเองแค่ สาม เดือนเพื่อจะขึ้นเวที ไม่ใช่แค่นั้น แต่ระหว่างที่จะไปประกวดก็ต้องมีกิจกรรมของทางที่มหาวิทยาลัยจัดให้สำหรับให้เรารู้จักสร้างสัมพันธ์กับดาวเดือนคณะอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ หลังจากนั้นพอเราทราบผลแล้วว่าเราเนี่ยได้ เอ่อ ชนะเลิศของเดือนมหาวิทยาลัยมหิดล หลังจากการประกวดเสร็จลง เสร็จสิ้นลง น้องพีต้องปฏิบัติหรือว่ามีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อ่าก็ตอนนี้ก็จะมีเป็นงานของทางสาขาเนี่ยครับใช่เป็นงาน
อืม
National อี เอ็ม เอส Rally ครับ
อื
ใช่ทางสาขาเป็นคนจัดแล้วก็ในอนาคตก็อาจจะมีงานของมหาวิทยาลัยด้วยครับ
ม อืม นะคะ การประกวดเขาเรียกว่า Mu Freshy Boy and Girl ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถูกไหมคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ กิจกรรมอย่างหนึ่งที่มหาวิทยาลัยได้มีการจัดขึ้น และหลายคนอาจจะสงสัยค่ะว่ากิจกรรมนี้มีความสำคัญอะไรกับทางมหาวิทยาลัยคะ
ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนการหาตัวแทนนักศึกษาเพื่อที่จะไปช่วยทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อืม งั้นแสดงว่าหมายถึงว่าการที่ก็คือเหมือนเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทุกๆปีแสดงว่าปีหน้าเดี๋ยวก็จะต้องมีน้องเข้ามาประกวดแบบนี้
ใช่ครับ มีครับ ใช่
น้องมิวก็ต้องไปมอบตำแหน่ง
อ๋อครับผม
<chuckles> แน่นอนอารมณ์เหมือนแบบว่าการประกวดที่เราเคยเห็นในเวทีการประกวดปัจจุบันนี้เลยทีเดียวนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ต้อง ต้องถามน้องมิวค่ะ เพราะว่าไหนจะเรียนหนักแล้วกว่าจะเข้ามาได้ พอเรียนหนักเรียบร้อยแล้ว แล้วจะต้องมาแบ่งเวลาเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะประกวดในเวทีจริง แล้วหลังจากระหว่างที่จะประกวดก็มีกิจกรรมที่จะต้องร่วมกับทางมหาวิทยาลัยอีก
ครับ
แบ่งเวลาการเรียนอย่างนี้ยังไงคะ
เอ่อคือการซ้อมโชว์ดาวเดือนเนี่ยครับก็
ค่ะ
ก็อ่าจะไม่ทับกับเวลาเรียนอยู่แล้วครับที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้ซ้อมก็
ค่ะ อืม
จะมีแบ่งเวลาก็คือก็จะต้องมีซ้อมการแสดงดาวเดือนของตัวเองเนี่ยแหละครับ
อ
ใช่แล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีในการอ่านหนังสือทบทวนบทเรียน
ืม ค่ะ แล้วต้องถามน้องพีนะคะว่าการประกวด Mu Freshy Boy and Girl ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในครั้งนี้เนี่ย เราได้อะไรจากการประกวดในครั้งนี้บ้างคะ
ก็ที่ได้แน่นอนเลยก็คือเป็นมิตรภาพกับเพื่อนๆดาวเดือนเนี่ยครับเพราะว่าการประกวดนี้ทำให้ผมได้แบบเจอเพื่อนๆต่างคณะต่างสาขาใช่ก็แบบได้มิตรภาพที่ดีมากๆเลยครับ
อืม อืม คือตอนนี้เรา เราถือว่าเราสนิทกับคณะไหนมากที่สุดคะหลังจากประกวด
ก็หลายคณะเลยครับเพราะว่าค่ายนี้ทำให้แบบเรารู้จักกันมากสนิทกันมากขึ้นเลยครับ
เออ อืม คือตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะ เอ่อ คือมีความสนใจ อยากจะให้ เอ่อ น้องมิวฝากถึงทางน้องๆคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเริ่มต้นอยากที่จะเข้ามาเรียนศึกษาก่อนในรั้วมหาวิทยาลัยเรา เอ่อ ในหัวรั้วมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ย จะต้องมีการเตรียมตัวยังไงคะ
เอ่อการที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยมหิดลก็ต้อง
อืมค่ะ
ขยันนะครับหมั่นทบทวนบทเรียนนะครับ
อืมเขาทนแล้วคือตอนตอนนั้นพีต้อง ต้องมีการเรียนการสอนหรือว่าการแบบต้องไปติวพิเศษไหมหรือต้องอะไรไหมคะ
มีครับมีมีบ้างครับผม
ต้องเน้นวิชาอะไรมากที่สุดคะน้องพี
ก็ต้องเป็นวิทย์คณิตเนี่ยแหละครับใช่
อืมมากที่สุดแล้วก็ดูคะแนนด้วย
ครับ
ตั้งใจเรียนในห้องด้วยแล้วก็มีกี่ระบบคะเวลาเข้ามา
เอ่อสาขานี้มีสองระบบครับมีรับตรงโดยคณะแล้วก็มี
ค่ะ ค่ะ
Admission เนี่ยครับ
อืมนะคะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้ให้ลองเตรียมตัวกันดูหลังจากเข้ามาเรียบร้อยแล้วสมมุติตอนนี้หลายๆคนตอนนี้อกตั้งใจแล้วอยากจะเข้ามาอยากจะมาประกวด เหมือนกับน้องพี
ครับ
จะต้อง มีการเตรียมตัวยังไงคะคือจริงๆแล้วเราเสนอตัวเองได้ไหมหรือว่าจะต้องให้เพื่อนโหวตคะ
เอ่อ ก็ได้นะครับก็แล้วแต่เลยครับผม
เออ เนาะ
ครับ
จำเป็นต้องหล่อไหมคะ
ไม่จำเป็นครับ
ต้องหน้าตาดีอย่างเดียวไหมคะ
ไม่ไม่จำเป็นครับ
แต่มีความสามารถรอบด้าน
ใช่ครับ
ก็คือสามารถเข้ามาได้
ใช่ครับ
นะคะอ่ะแล้วตอนนี้มีเพจที่อยากจะให้น้องพีนะคะฝากติดตามข้อมูล
ใช่ครับ
นะคะเป็นเพจชื่ออะไรคะ
เป็นเพจของสาขาผมเองครับเป็น Rama Medic ครับ
อ่ะใช้ชื่อว่าอะไรคะ เรามาไม่ได้สะกดยังไงเอ่ย
R A M A R P A A R A M A M E D I C ครับผม
อ่าผ่าอันนี้นี่ใช่ไหมคะ
อ่าครับเพจ Rama Medic ครับ
อ๋อนะคะก็ไปสะกดตรงตัวแบบนี้เลยนะคะก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารที่จะเข้ามาอ่าอันนี้จะมีในเพจนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็มีทั้งกิจกรรมที่สาขาเราทำแล้วก็มีทั้งการรับสมัครเข้ามาเรียนครับผม
อืม ส่วนใหญ่จะรับสมัครช่วงไหนคะ
อ่าก็จะเป็นช่วง อาจจะเป็นช่วง Admission ก็จะเป็นรับช่วง
อืม
Admission ส่วนเรื่องเรื่องรับตรงก็เดี๋ยวจะต้อง อาจจะเป็นช่วง กลางปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือรับตรงนี่จะมาหลังจาก admission ป่ะคะหรือ admission หรือรับตรงก่อนอันนี้ถ้าเกิดว่าพี่สมมุติอ่า
ไม่ครับก่อนครับก่อน
น้องๆพลาดจากรับตรงสามารถไป admission ต่อได้ไหมคะสองรอบได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อนะคะก็ถือว่าน่าสนใจนะคะก็ติดตามนะคะเพจที่ทางน้องพีเนี่ยได้บอกไปก็สามารถอ่ะเข้าไปคลิกดูแล้วก็ follow กันได้เลยนะคะเอาล่ะนะคะตอนนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับน้องพีนะคะพีรวิทย์พลอยนำพลนะคะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งค่ะสาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วก็เป็นตัวแทนของคณะแพทยศาสตร์นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์นะคะที่มาให้เราได้รู้ว่าเอ๊ะเดือนมหาวิทยาลัยนี่เขาต้องเตรียมตัวยังไงเขาทำอะไรกันนะคะขอบคุณน้องพีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมคะเราจะพาไปช่วงจิตคิดบวกค่ะเรามีอีกหนึ่งตัวอย่างที่เขาไม่เคยย่อท้อเป็นหญิงสาวที่ล้มแล้วล้มอีกล้มไม่รู้จะล้มเพราะความไว้วางใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นคนรอบกายสุดท้ายเธอกลายเป็นหนี้เกือบร้อยล้านเลยทีเดียวนะคะติดตามในช่วงหน้าค่ะ